มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตรผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมในช่วงนี้ เพื่อจะได้นำไป โยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะ จะได้ถ่ายถอน ความยึดมั่นถือมั่น ว่ากายว่าใจ ไม่ใช่ตนออกไป นี่มาพูดถึงเรื่องของ ของโลกโลกคืออะไร คำว่าโลกเนี่ยถ้าตามภาษาคน ก็คือ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเทหวัตถุ ที่ลอยอยู่ ในอวกาศ หมุนรอบตัวเองแล้วหมุนรอบดวงอาทิตย์แล้วมีดวงจันทร์เป็นบริวารนั่นคือโลกตามความหมายของ ภาษาคน หรือภาษาโลกโลก แต่โลกทางธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้เนี่ย ก็คือโลก ที่ปรากฏ โดยทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย แล้วก็ทางใจ ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเมื่อมันไปกระทบ รูปเสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์ หลังจากการกระทบแล้วเนี่ยก็ผ่านกระบวนการของสิ่งที่เรียกว่า กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ไปจบ ตรงทุกข์ นั่นคือโลกได้ปรากฏแล้ว ตอนนี้คำว่าโลกปรากฏเนี่ยหมายถึงทุกข์ ที่ปรากฏโดยอาศัยตาบ้าง หูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างแล้วก็ใจบ้างนะที่ไปกระทบอารมณ์ภายนอกนะก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์ นี่คือความหมายของโลก นะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ นะ ทีนี้ นะ โลกมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น การกระทบก็มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น นะตอนนี้ไม่ใช่ความผิดของโลก นะ ที่ไม่เป็นไปตามใจเรานะเพราะเราต้องการให้โลกนั้นเป็นไปตามที่เราต้องการ นะ แต่โลกมันจะเป็นไปตามเหตุที่มันเป็น นะดังนั้นไม่ใช่ความผิดของโลกนะที่มันไม่เป็นไปตามใจของเราปรารถนา แต่มันเป็น เพราะอะไรเพราะความโง่ความไม่รู้ของเราต่างหากนะที่เราต้องการให้โลกมันเป็นอย่างที่เราหวัง ลักษณะอย่างนี้แหละพระองค์เลยตรัสเอาว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าผัสสะปเรโต นะ ผัสสะปเรโตก็คืออะไรก็คือผัสสะบังหน้าเอาไว้นะคือเราต้องการให้ สิ่งต่างๆนะที่เราได้พบได้เห็นได้รู้สึก นะ ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการ ให้มันเป็นไปตามที่เราปรารถนา นะ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้น มันจะเป็นไปตามที่มันเป็น นะตามธรรมชาติของเขา ก็คือมันต้องเกิด และมันต้องดับ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา นั่นคือธรรมชาติของเขานะยกตัวอย่างเช่น นะ อย่างเราได้สิ่งสิ่งหนึ่ง มาอยู่กับเราเราต้องการให้สิ่งสิ่งนั้นอยู่กับเรานานๆไม่ให้มันแตกสลายหรือหายไปไหน นี่คือความต้องการของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งนั้นมันก็เป็นไปตามเหตุของเขาถ้าถึงเวลามันต้องแตกสลายมันก็ต้องแตกสลาย คือมันต้องเกิดมันต้องดับนี่คือธรรมชาติของเขา นะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง เรามีคนที่เรา ที่เรารักมีบุคคลที่เรารัก เราก็อยากให้บุคคลนั้น อยู่กับเรานานๆ ไม่จากเราไปไหน นี่คือความต้องการของเรา นะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย บุคคลที่เรารักนะ ก็ต้องจากเราไป ตามเหตุตามปัจจัยของ ธรรมชาตินะไม่จากเป็นก็จากตาย ลักษณะของตรงนี้ที่เรียกว่าผัสสะปริยโตเนี่ย นะเป็นการยึดมั่นถือมั่นในความที่เราอยากให้ มีอยากให้เป็น มันเลยเป็นทุกข์เพราะสิ่งที่เราไปยึด มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ นะพระองค์พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ในการไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่แตกสลายได้ นะเมื่อวันหนึ่งสิ่งนั้นแตกสลายไปความทุกข์ก็จะปรากฏกับเราทันที เพราะฉะนั้นความยึด นะยึดในโลก นะ ก็ทำให้เราทุกข์เพราะโลกนั้นนะเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นตามความเป็นจริงว่าโลกมันเป็นของมันอย่างนั้น นะ มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการแต่มันจะเป็นตามที่มันจะต้องเป็น นะ นี่คือธรรมะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ